สวัสดีครับ เราจะมาดูนะฮะ เรื่องของสต็อกนะครับ แล้วก็สินค้าในสต็อกนะครับ มาดูตรงนี้เลยนะครับ คลิกที่สินค้าสต็อก แล้วก็สินค้าคงเหลือนะครับ เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าสินค้าเนี่ย ที่มีในสต็อกของเราเนี่ย เหลือ จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แต่ละตัวมีต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ราคาขายปลีก นี่มีเท่าไหร่ แล้ว summary กันมา ก็จะมีรายรับประมาณการเนี่ย เท่าไหร่นะครับ มูลค่า ต้นทุนรวมทั้งหมด คือมูลค่าของสินค้านะครับ มีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ summary อยู่ข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็ รายรับ ลบต้นทุนก็จะเป็นกำไร เราก็จะรู้ได้ว่าสินค้าในสต็อกของเราเนี่ย จะมีกำไร เท่าไหร่ นะครับ อีกทั้งเราสามารถที่จะ คาดการณ์นะครับ คาดคะเน จาก การขาย ครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อวานจากการขายเมื่อวานจากการขาย2 วัน 5 วัน ที่แล้ว 10 วันที่แล้ว 30 วันที่แล้ว แล้วก็มาคำนวณว่า สินค้าแต่ละรายการเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ย จะขายหมด ไป ภายในกี่วันเพื่อนะครับเพื่อเราจะได้วางแผนการเติมสต็อก นะครับวางแผนการนำสินค้านั้นมาขายนะฮะ นะครับและสามารถเลือก เพื่อประเมิน จากการเอายอดขาย 5 วันที่แล้ว 7 วันที่แล้วนะครับ ถ้าเรามียอดขายเต็มเป็น 1 เดือนเราเอา 30 วัน มันก็จะ มีค่าเฉลี่ยที่ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็มีนะครับผม ตัวนี้มีเพิ่มเข้ามานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ